ครับสวัสดีครับ Pipat ช่างสร้างบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการตีลายหาฉากตีลายนะครับ คือภาษาช่างก็จะเรียกว่า ตีลายหาลายนะครับหาลายตีเส้นฉากนะครับ ก่อนที่เราจะตั้งเสานะครับ หลังจากที่เราเทพื้นเสร็จแล้วเราอาจจะใช้กล้องวัดมุมหรือ วิธีหาฉากสาม สี่ ห้าหรือแบบไหนก็ได้นะครับ คือเราต้องหาฉากแล้วก็อาจจะทำเส้นออฟออกมาจากเสาเพื่อเราจะตั้งเสาเข้าแบบเสานะครับ คือสิ่งตัวนี้มันจะเชื่อมโยงกันหมดไปสัมพันธ์กันจนถึงหลังคาเลยครับงานหลังคาเลยนะครับ รวมกระทั่งงานก่อผนังนะครับผมคือเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ ถ้าเราไม่หาฉากตีเส้นตีลายที่พื้นนะครับ เวลาตั้งเสา มันอาจจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา แล้วมันจะมีผลถึงงานหลังคาเลยครับ งานผนังเลยทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาก่อนที่เราจะเข้าแบบเสาเทเสาเนี่ยเราควรจะหาฉากก่อนนะครับ ตีลาย เสาบางต้นอาจจะล้มหนีศูนย์มาจากการวางคานของเรานิดหน่อยเราก็ดุ้งคืนได้ แต่ถ้าเยอะๆควรปรึกษาผู้ออกแบบหรือวิศวกรนะผมหน้างานนะครับผม ทีนี้มันจะไปสัมพันธ์กันถึงการตั้งเสา ถ้าเกิดเราได้ฉากแล้วได้ดิ่งแล้วนะครับ เส้นตัวนี้ เวลาเราเทเสาเราก็ใช้ลูกปูนหนุนมันก็จะไปง่ายสำหรับการเราติดแผ่นเพลทเพราะว่าแผ่นเพลทเราจะไปเจาะมาทีเดียวเลยอย่างงานหลังนี้ มี ยี่สิบสี่ ต้น มันก็จะไม่มีผิดเลยนะครับ มันจะได้หมดเลยนะครับ ใกล้เคียงนะครับ ไม่ได้ก็ใกล้เคียงนะครับเนี่ยเส้นก็จะไปอ้างอิงได้ถึง งานก่อผนังก็ใช้ได้เส้นนี้ถ้าใช้หมึกจีนนะครับผมผมใช้หมึกจีนตีนะครับ เป็นสีดำนะครับ ก็จะตีชัดเจนอยู่อย่างเงี้ย เราก็ เวลาเราเทนี่ขนาดเราเทปูนเทเสาเทอะไรเสร็จแล้วก็คือทำความสะอาดแล้วก็เส้นก็ยังอยู่นะครับ เราก็สามารถเอาไปใช้ถึงงานโครงหลังคาได้เลยนะ ถ้าเสาเราไม่ล้มดิ่งมันก็ง่ายการวางเพลทขึ้นโครงหลังคา ใช่ไหม แล้วก็เส้นตัวนั้นเราก็จะสามารถใช้ไว้ในการหาฉากก่อผนังได้เลยนะครับผมนี่แหละ ข้อดีของการตีเส้นด้วยหมึกจีนก็ขนาดนี้แต่จริงๆก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ มาฝากสำหรับนายช่างที่มือใหม่ๆก็ได้นะครับผมหรือท่านที่ยังไม่ทราบนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ